And the car top down like shades on. And I just broke up with my man like.
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลารีบโอนแล้ว
ไปโอน บอก มาดิครับ อามงสามมาแล้วนี่ กล้องไทยแล้วพี่แขกถ่ายรูปแล้ว ตอนฝั่งนี้คนหนึ่งค่ะคุณเจริญค่ะ
ไปทางโน้นอ๋อ
ได้ แล้วอะไรก็ได้
โอเคหนึ่งสอง โอเคค่ะอีกลูกนะคะวางชื่อ
ต้องมีความมาหนึ่งสองสาม
พี่ฟ้าสวยมากเลยสวยมาก สวยมาก สวยสวยสวยมากเลย ไม่เห็นหน้าเลย
โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวอีกไม่เกิน 5 นาทีนะคะ เราจะเริ่มงานทีนี้ ฝากตามเพื่อนตามพี่ใครที่อยู่ด้านนอกนะคะ หรือว่าเข้าห้องน้ำอยู่ รวมถึงแฟนคลับทุกๆคนนะคะ พี่ๆสื่อจับจองที่นั่งกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวงานเราจะเริ่ม พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
วันนี้เลิกงามยามดีนะคะร้อยวันพันปีฝนไม่ตกเนาะ ฝนตกวันนี้เลยโอเคค่ะ
รู้ไหมว่าฝนตกวันเดียวกับวันอะไรรู้ไหมฮะวันเปิดตึกวันที่18ฝนตก แล้ววันนี้ก็วันที่18ฝนตกอีกนะฮะแต่วันนี้ฝนตกมาเป็นพันล้านเลยนะฮะ
ยามดีนะคะร้อยวันพันปีฝนไม่ตกเนาะ ฝนตกวันนี้เลยโอเคค่ะ
รู้ไหมว่าฝนตกวันเดียวกับวันอะไรรู้ไหมวันเปิดตึกวันที่18ฝนตก แล้ววันนี้ก็วันที่18ฝนตกอีกนะฮะแต่วันนี้ฝนตกมาเป็นพันล้านเลยนะฮะ โอเคนะฮะ
นะคะ โอเคเดี๋ยวอีกไม่เกิน5 นาทีนะคะเราจะ ฝนตกวันนี้เลยโอเคค่ะ
รู้ไหมว่าฝนตกวันเดียวกับวันอะไรรู้ไหม วันเปิดตึกวันที่18ฝนตก แล้ววันนี้ก็วันที่18ฝนตกอีกนะฮะแต่วันนี้ฝนตกมาเป็นพันล้านเลยนะ โอเคนะครับเหลือ สวัสดีนะครับสวยจัง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะ โอเคนะครับเหลือ3นาทีจะเริ่มงานนะครับ โอเคนะครับเหลือ3นาทีจะเริ่มงานนะครับ โอเคนะครับเหลือ3นาทีจะเริ่ม
เออ
2025 ผมต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับ ผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ทุกๆจังหวัดนะครับเรามีประมาณ50จังหวัดแต่ด้วยเนื่องจากเงื่อนไขบริษัทเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะฮะเราจึงปรากฏตัวได้เฉพาะจังหวัดที่ชำระเงินแล้วและเซ็นสัญญาแล้วอย่างที่เห็นทั้งหมดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนรวยทุกๆคนครับ แล้วเราก็จะเกาะคุณรวยกันต่อไปนะฮะพวกคุณไม่ใช่เป็น partner พวกคุณคือผู้มีพระคุณของเรานะครับ และที่มากไป สวัสดีครับ เราต้องหลบหลบซ่อนๆ ใช่ไหมครับคุณแม่ เวลาเราจะไปหากัน ต้องไล่คนออกทั้งออฟฟิศ
ว่า เอ๊ะจะ act แบบไหนนะ จะจริงหรือจะ fake นะ ทำ fake ไม่เป็นนะคะ แต่เกินจริงอะใช่ เรารักกันค่ะ ทำไมพูดแล้วขำอ่ะ อิงฟ้าขำอ่ะ อิงฟ้านั่งหน้าสวยนั่งหน้านิ่งอยู่นานมาก เวลาฉันพูดว่าเรารักกันเธอขำตาม เหมือนเธอรู้อะไรอะนะ เรารักกันค่ะ เรารักที่จะร่วมมือกัน เรารักที่จะให้องค์กรประสบความสำเร็จ เรา ทำไมพูดแล้วขำอ่ะ อิงฟ้าขำอ่ะ อิงฟ้านั่งหน้าสวยนั่งหน้านิ่งอยู่นานมาก เวลาฉันพูดว่าเรารักกันเธอขำตาม เหมือนเธอรู้อะไรอะนะ เรารักกันค่ะ เรารักที่จะร่วมมือกัน เรารักที่จะให้องค์กรประสบความสำเร็จ
In the car top down like shades on.
เรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีเลยนะครับเพื่อร่วมบันทึกภาพนะครับ และอย่างที่ทราบกันดีครับว่าเราจะไปเก็บตัวกันที่จังหวัดเจ้าภาพครับนั่นก็คือจังหวัดภูเก็ตครับ เราจะมาพบกับน้องๆของ นะครับตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 23 สิงหาคมครับ และแน่นอนครับว่าในวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะครับ เราจะได้ทราบว่าใครนั้นครั้งที่ 74 ที่ประเทศไทยด้วยนั่นเองครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับน้องๆว่าที่ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand ของเราทุกท่านนะครับ สปอนเซอร์ของเราทุกคน PDMUT นะครับพร้อมกับแขกผู้
ปอไหมจะนับนะคะ Happy birthday to you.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  Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday นะคะ เขาบอกคนเกิดเดือนนี้หน้าตาดีทุกคนค่ะ
ติดวันเกิดติดกันกับอิงฟ้าก็ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ แบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะฮะก็ขอให้คุณแอน คุณแม่ ลูกๆ และก็ครอบครัวรวมถึงธุรกิจนะครับ จงมั่นคงนะฮะมีความสุขตลอดไปและขอให้หุ้น JKN ทะลุฟ้านะครับมากกว่า 10 บาททันทีที่เปิดขายขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดนะครับสำหรับงานแถลงข่าว The New Era of Miss Universe Thailand ในครั้งนี้ครับขอบ มีใครซื้อไปแล้วบ้างไหมครับ
น้องๆโรสทูมาจัดการซื้อกระเป๋าคนละใบ
อย่างวะ <laughs> อยากรู้เรื่องราวอ่ะ
น้องชา10 ใบส่งถึงที่ ซื้อกระเป๋ากันนะฮะ ราคาย่อมเยาว 6,050 ใบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ห้องนี้ค่ะพี่วัด หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแป๊บนึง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 
ตรงนี้ค่ะพี่วัด หนึ่งสองสาม
ต้องจัดมาตรงนี้รูปหนึ่งต้องจัดแป๊บนึงนะฮะ
หนึ่งสองสามค่ะ
มงสามแน่
นะคะเดี๋ยวพี่ฟ้าไปลองชุดต่อ
รวมเลยนะคะ
นี่จากบ้านคู่พี่ฟ้าชาลอตนะคะ
โอ้จ้า โอ้ยชาลอตชาลอต
บ้านเดี่ยวพี่อิงฟ้า
โอ้อิงฟ้าด้วยเหรอมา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  มามาถ่ายด้วยกันเข้ามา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 ถ่ายด้วยกันลูก กอดกันมา
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตา เป็นเพราะวาสนา เขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน
อิงฟ้าเขินฟ้าใสเว่าจริง ๆ ฟ้าใสก็เขินนะ แบบเขาสวยอ่ะ จริง ๆเขาสวยเขาสวยแบบอิงฟ้าสวยแบบมีเสน่ห์มาก ตาเป็นประกายจริง
บ้างเลยครับ น้องคิวเต็ม คิวน้องเต็มไปจนถึงปีหน้าค่อนข้างเต็มจริง ๆ มันพักไม่ได้เลยอะครับ
ไปเป็นมาละหูตาลาลังกะปวดละหูแล้วนาจุงขันละไฟว่าคอยละหัวสลัดละผัวผัวผัวละหัวกับจากสามทีแล้วละพกเกตน้ำมนไปมวนมาเห็นหน้า
อนุญาตส่งสารนี้ค่ะถึงพี่อิงฟ้าวราหะค่ะ ไม่รู้พี่อิงฟ้าจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่า แต่ว่าณวันนี้ดิฉันมองว่าไม่มีใครเหมาะ ที่สุดสำหรับการมง Miss Universe Thailand 2025 อีกแล้วค่ะพี่อิงฟ้าค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่า สมมุติว่าแม่แอนจักรพงศ์จะให้มงไทยมงสามจริง ๆ สิ่งที่ทั่วโลกเขาต้องจับตามองค่ะพี่อิงฟ้านั่นก็คือ บอนวันแล้วก็แม่แอนจักรพงศ์ กำลังเลือกใครในการที่จะเป็น global superstar ในระดับ beauty pageant สำหรับหนูนะ ตอนนี้มันต้องมีเป็นคนที่มีความดังหรือว่ามีคนรักมากกว่า 77 ล้านคนแล้วอ่ะพี่ฟ้าในประเทศไทย ซึ่งตัวเลือกที่เรามีใน MUT อะค่ะพี่ฟ้า มันไม่พอพี่ ทีเนี้ยพี่ฟ้าขาหนูก็เลยมองว่า คนคนนี้จะต้องมาเป็น iconic ในระดับโลกให้ทั่วโลกอ่ะมองมาว่า ประเทศไทยกำลังเอาอุตสาหกรรมนางงาม แล้วเป็นนางงามต้นแบบในฉบับแบบไหน ณวันเนี้ยพี่อิงฟ้าเป็นอิงฟ้ามหาชนนะคะหนูอยากให้พี่อิงฟ้าเป็นอิงฟ้ามหาซุปเปอร์มหาชนอ่ะ หนูจะทำแฮชแท็กใหม่ให้พี่เอง พี่อิงฟ้าซุปเปอร์มหาชน วอนพี่ come back แล้ว กลับมาบนเวที Road to Miss Universe 2025 ให้พวกเราทุกคนได้ร่วมกรี๊ด ถึงแม้ว่าเวลานอนของพี่มันอาจจะไม่เพียงพอแล้ว แต่พวกหนูจะนอนแทนพี่เอง ได้ไหมคะพี่ได้โปรด ได้โปรดจงกลับมา ได้โปรดจงกลับมา พวกเราจะนอนแทนพี่เอง ถ้าพี่ฟ้าบอกให้พวกหนูนอน หนูจะถามว่าให้นอนกี่ชั่วโมง ให้นอนนานแค่ไหน หรือถ้าพี่ฟ้าบอกหนูว่าให้หนู <laughs> หนูจะถามพี่อิงฟ้าว่าพี่ฟ้าต้องการอะไร หนูต้องการให้พี่อิงฟ้ามามง Miss Universe Thailand 2025 เพื่อรับมงกุฎ รับมง3ในฐานะตัวแทนคนไทยคนต่อไป please please help me please อิงฟ้าวราหะ มันไม่มีใครเท่าเขาแล้วอะเอาจริงๆคือมันเหนื่อยนะมึงเอาจริงๆนะสร้างด้อมมันเหนื่อยนะกูก็รู้กันอยู่ กว่าจะดังถึงขนาดนี้ได้มันก็เหนื่อยกันอยู่ถูกปะล่ะ หนูจะกดตะกร้าให้พี่เอง <laughs> เออ พี่ฟ้าต้องการนอนค่ะตอนนี้ก็เข้าใจอยู่เขาต้องการนอน แต่ เชอเอมได้ไหม เชอเอมก็ยังไม่ได้ดังระดับ เอเชีย คืออยากเอาคนดังระดับเอเชียไปดังโลกอ่ะเข้าใจไหมแม่ หาซิหาช่วยกันหาเปิด Google